สวัสดีครับ วันนี้
มาเดียวหิง
เราจะพามาเอาปลาน้ำล้นนะครับ มันล้นออกมาจากอ่าง ท่อตรงนี้เป็นท่อส่งน้ำเข้าสวนนะครับ มันจะไหลมาจากอ่างข้างบนครับ
พูดน้ำตื้น
มันยกมาหาค่ะบอกเหรอ สั้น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  มาเป็นหมูเลยอ่ะ มีแหเท่านั้นเหรอแหเอาตำแต่แตบเกิดไปหน่อย
อืม
ปล่อยมือไปหน่อยของหมดแหละแห
เอาเอาไปนะ
หน่อ ลงมาแล้ว
เก็บขึ้นมา
อ่ะ
พุด
มา
นี่ครับโอ้
อยู่ตั้งข้าง
คือ
ปลา
ลงแหละ
คุณมาหิงเดินมา
กระบอก
ไอ้ไปหวงคนนี้ตั้งหญิงกะเฮือบกะ
นี่ครับพ่อนี่
อยากออกยิ้มเนี่ย
จงโลจงโลมาฮะ
โอ้
บอกข้างลง
แน่เหนือมาแน่ขึ้นเหนือแน่พี่
เนาะ
เดี๋ยว
เก็บไปเอากระดาษหิงลงน่ะ
เกิด
เนี่ยมันอยู่มือเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เมือกลองพี่ฝนเมือกลอง
มาแล้วมัน มันจะหลอกมือ
เอาหยาขึ้นมาอุ้ย
โอ้
เอาหยาขึ้นมากัน บอกขึ้นมาบอกขึ้นมานี่อีตัวนี้
เดี๋ยวมันสั่น สอนแดง
โอ้ กระโดดมานี่เลย
โอ้โอ้ลิ
เอาโรเล่นกันเลย
เอาความเข้ามาความขึ้นฟังแล้วความขึ้นฟังแล้ว
ไหน
เซลนี่ฮะ
ซ่อนหิงเอาขอบมันซ่อนไปดีนะ เออ งบควางกันเห็นหรอ มันอยู่เนี่ย บอบอบอมันไม่ได้แหละ
พี่ฝนเอาหิงร้องอ่ะเนี่ยตีแอนนี่น่ะ มามามา
เอาเสียไรตัวลงให้หมดอ่ะ
โอ้ลูกปลานิล
เอาหิงร้องตีแอน เอาหิงร้องตีแอนมา
นิดหน่อย
เนี่ยพอปลานิ่มก็คืนพุ่นแอนเอาปลานิ่มเนี่ยเอาปลานิ่มใส่คุกเก็บแล้วน้ำปูมา
ซ่อนกัน
ใส่ปลานิ่มไป
โอ้ ลูกปลานิลครับ
โอ้ดีตัวมัน โอ้มาสิ
อ๋อนั้นเล่นให้มันได้
โอ้
นี่นะ
โอ้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้
บอกมนบอกมน
บอกมุนโอ้ไข่นี่ไข่นี่เนี่ย
โอ้ ตัวใหญ่โอ้
โอ้เอาใส่ตัวนี้นี่นะ
โอ้
เออไต้มันเมียพอ
ย่ำถาคาง
ใส่
ย่ำ
เก็บ
ตัวนี้
ถาคางอีโหดันด้นย่ำถาคางอีโหกันนะ
เก็บลองหมดอ่ะ เก็บแบบป๊อกก่อน พอเดี๋ยวนี้มันก็ตึงลองหมดละแหละ
ลองแล้วเอ็ด เอาหญิงมาแป๊บเดียว
นี่เนี่ยมาใส่นี่ป่านิดหน่อยดีกว่าเนาะ หัวใจ
ปากต่อเก็บ
เอาใส่เนาะทำสีหน่อยเอ๊ะ
ซุ้มแยกเอาฟ้า
ใส่ตัวนี้
เอาฟ้า
โอ้โหปลาลูกปลานิลหนีมันนี่ ปล่อยมันนะลูกปลานิล
หน่อยแป๊ก ปล่อยช้าเนี่ย
มันยังแก๊บเกี่ยวคุณควางขึ้นมาแล้ว
สอนให้คนตา สอนให้คนเลยอันอยู่นี่เหรอมันเหมือนแหนแต่ละ
นอนเนี่ยมาหัวเติมเลย
โคมันขวางอยู่นี่ มีแต่โค
เอาหิงหัวนี่เนี่ย
ปลานิลน้อยอ่ะ
นิดหน่อย
โอ้
ได้เนาะปลาสร้อยนะตู้
ถ้าจะปลาจะเรียก ยำใช่นี่เนี่ย
อาจารย์
เออ
อยู่หันเนาะมันเหมือนแหนแหละ
ยำใช่นี่ เนี่ย
มันเป็นขี้เหือะ
คางก็ยำนี้
ยาย
แต่เนอก็มีเนี่ยปลาเนี่ยวิทย์อยู่นี่เนี่ยเนาะ
กระ ก็ลองใส่หลังลบสิเถอะ
ปลานิ้นวิทย์อยู่นี่แน่
นี่แหละเนี่ยมันเอาขี้เหือะหันออกมันจะโซ่ลองมาแหละแห้งมาแหละ
แม่นจะโซ่ลองมาหาเก็บใส่
แดะแดะแดะยำจันแต้มละยำจันแต้มละนี่แน่
เข้าเลยเข้าเลยอยู่หน้าหิงหน้าหิงอยู่หน้าหิง
นี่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 ข้างหน้านี่
หน้านี่แน่ นี่แน่ดุ้มหน้าหิงนี่แน่หน้าหิงนี่แน่
อยู่หน้าหิงนี่แน่ดม
เนี่ยเพ่ละเนี่ย
เฮ้ยมันเห็น
เนี่ย
โอ้เขาละเขาละ
เออแซม
ไปแล้ว
เออลองละลองละ
เลย แน่แล้วอ่ะ
ยัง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 เด้อ
ยังจะขังเหรอไปย่ำจะขังแล้วขังเลยขังเลยนี่นะเออขังเลย
ปวดข้างเก้า
เลยน่ะ เอาเต็มไปแล้วน่ะ
ฝั่งนู้นว่าปลา
เสนอแล้วมันขึ้นแล้วฟ้าเริ่มขึ้น มันล่องแล้วมันขึ้น นั่นแหละ
โอ้ปลาบอก
กี่ตัวไอ้หุ่น
มันไหลไปหมดแล้ว
พูดเอาเบิ่งไปละ
ผลแดงมาแล้ว
อืม
อ่ะแบ่งฮะ
อ่ะ
เชลี่เชลี่ก็ใช้ดิโต
เอาคนสองโต๊ะเนาะ
เออเออแบ่งไปเลย
โต๊ะสองโต๊ะเนาะ
ครับ ไปกิน แบ่งกันไปกิน
เนาะ
แบ่งกันคนโตสองโตสองโตไป
เอาสองโต๊ะ
จะไปปล่อยซะ
ปล่อยได้หลายหั่นน่ะใจเอามือแฮรุดมันนั่นแฮ
เดี๋ยวก็น้ำใสหน่อยดม
ยิบมาเลย
นะครับ ต้องรีบเอาไปนะเดี๋ยวมันตายเนาะ
น้ำใสหน่อยดม
อ่าเดี๋ยวมันตาย
มันจะตายยำน้ำใสหน่อย
เอากาอะไรคุณแม่น้องแม่
มันตาย
เอามืออย่างไรเอาป่าได้สามโต๊ะมือยังสี่โต๊ะจะได้โต๊ะ
สี่อันสี่ สามอัน
เนี่ย
ได้สามโต๊ะ
มือเนี่ยปลาเนี้ยเนี่ย
เดี๋ยวเอาน้ำก่อนเนี่ยจะตาย
มือละ
แบ่งกันกาบ
สามตัวสีได้ตัวสีเลยเฮ้ย
ตัวสองโต๊ะกาบปลาเนี้ย
ว่า
โต๊ะสองโต๊ะเฮียมือไร
ครับผมก็ขอ
กระซับ
จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
เอา เอา
สวัสดีครับ
ปวดเอาไม้หมดอ่ะปวด